อันนี้คือขุนแผนนะครับขุนแผนนะอันนี้เป็นพิมพ์อกเล็กอกเล็กมือจะขีดขึ้นข้างบนนะตรงนี้นะครับนะซุ้มเนี่ยด้านซ้ายจะยกสูงกว่าด้านขวานี่เห็นไหม เห็นไหมครับนะ <coughs> อันนี้เป็นพิมพ์อกเล็กนะครับพระเนี่ยเนื้อมะขามเปียกเลยนะครับแบบนี้เนาะ ในราคาปัจจุบันเป็นราคาหลักหมื่นนะสวยๆถ้าหน้าตาชัดๆนะครับเป็นราคาหลักแสนนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ยอดนิยมนะครับเป็นรองพิมพ์อกใหญ่นะครับนะอันนี้คือพิมพ์อกเล็กนะครับนะอันนี้ก็เป็นพระที่สมบูรณ์นะครับอันนี้เป็นพระพิมพ์หลักหมื่นนะครับสภาพแบบนี้เป็นหลักหมื่นนะครับดูไม่ยาก เนาะองค์นี้เนี่ยโอ้โหคาบนี่แบบกึกๆเลยเนื้อนี่มะขามเปียกเลยนะครับองค์นี้นี่แบบ คือบ้านพี่เขาต้องเป็นบ้านแบบโบราณสุดๆอ่ะนะครับเป็นบ้านแบบโบราณน่ะนะครับเพราะเก็บพระเก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะเห็นไหมด้านหลังมีรอยนิ้วมือกดเลี่ยมเลี่ยมเห็นไหมฝนมีรอยฝนอยู่ นะฝนแล้วก็ใช้ตรงบริเวณด้านหลังรอยนิ้วมือหายไปเลยสึกแล้วแบบนี้ก็ดูง่ายเลยนะครับยังเช่าอยู่นะครับ อยากได้ความรู้พี่ปฐมพัฒน์บอกว่าอยากได้ความรู้เรื่องของกรวดนะครับได้เลยเดี๋ยวผมช้านิดนึงเดี๋ยวให้ดูนะชัดๆคนที่นะคนที่ เรียกว่า ไม่ค่อยมีความรู้นะครับในเรื่องของ พระเนื้อดินเนี่ยผมอยากจะเน้นนิดนึงนะอยากจะเน้นนิดนึง เอามา โอ้โห เจ้ากรวดเนี่ยนะครับทำไมผมถึงช่วงแรกๆผมจะบอกเลยนะว่าใครที่ไม่มีเงินซื้อนางพญาหรือว่าใครที่มีเงินอยู่แล้วแล้วอยากจะไม่ต้องการผิดพลาด ซื้อนางพญา นะครับ ให้ซื้อขุนแผนบ้านกลางมาดูนะครับขุนแผนบ้านกลางเนี่ยเนื้อเหมือนนางพญามากนะครับเพราะว่าพระเนี่ยเขามีกรวดนะครับที่ มีความหยาบไม่ได้กลั่นกรองเรื่องของเนื้อหาของดินนะครับคือขุดดินขึ้นมาแล้วก็ใส่เลยนะครับแต่พิมพ์พระเป็นเรื่องสำคัญเนาะเราก็ดู เนี่ย แร่ดอกมะขามได้เราดูกรวดที่ลอยๆขึ้นมาได้ผมพูดเสมอนะว่าพระเนี่ยถ้าผิวเปิดกรวดจะต้องปูดเพราะว่ากรวดเนี่ยมันแข็งกว่าเนื้อดินเนื้อดินผ่านการถูเสียดสีทุกวันสึกได้แต่กรวดเนี่ยมันสึกยากกว่าเห็นไหมมันก็เลยปูดปูดอย่างนี้เห็นไหมปูดออกมาอย่างนี้นะครับใครมีข้อสงสัยก็ถามเข้ามานะในช่วงที่ไลฟ์ถามนะแต่ในช่วงที่เม้นเข้ามาในรูปภาพไม่ต้องนะไม่ได้ตอบนะครับในช่วงไลฟ์เนี่ยถามได้นะครับนะเห็นไหมปูดปูดทั้งองค์อ่ะนะครับเวลาที่เราส่องเนี่ยเนื้อเขาต้องเป็นแบบนี้นะครับเนาะพระหลายร้อยปีอ่ะนะครับเนาะความแห้งของพระ เนื้อนะกรวดพวกนี้มันต้องแห้งจริงเห็นไหมปูดขึ้นมาเป็นเม็ดๆเลยแท้ต้องเป็นแบบนี้ เนื้อเงินผมไม่เคยซื้อได้นะครับเนาะปกติมีเนื้อทองแดงครับนะครับเนื้อทองแดงก็อันหลายล้านแล้วนะครับถ้ามีเนื้อเงินก็ดีนะครับเผื่อใครเจอแล้วมีก็ลองดูนะครับสนใจนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเห็นไหมกรวดต้องเป็นแบบนี้เลยพระขุนแผนเป็นพระเกดีนะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ นะเห็นไหมแต่สังเกตง่ายๆนะพระเนี่ยมันมีวิธีการทำนะวิธีการทำเนี่ยนะเห็นไหมเขาก็กดนะด้วยลายนิ้วมือเห็นไหมตัดนะขอบปัดปาดนะเห็นไหมตัดตัดปัดปาดอย่างเงี้ยดูง่ายเลยนะครับพี่ๆท่านไหนที่ดูแล้วแบบเฮ้ยมีข้อสงสัยหรือว่าเฮ้ยเราโดนหรือยังวะเนี่ย เราแม่งซื้อมาตั้งเยอะแล้วโดนหรือเปล่าวะเนี่ยเอามาดูก่อน